ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะ นำเสนอ นะคะในเรื่องของ อการจัดการวิถีชีวิตและก็วัฒนธรรมกลุ่มชาวไทยกูยนะคะของบ้านอาลึโฮมสเตย์นะคะกราบ สวัสดีนะคะท่านผู้ทรงคุณวุฒินักวิชาการนะคะแล้วก็ผู้นำเสนอทุกท่านนะคะด้วยความเคารพอย่างสูงนะคะดิฉันดรยโสธราศิริภาประภากรนะคะได้มานำเสนอนะคะแล้วก็ได้มาบรรยายในผลงานทางวิชาการในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นเวทีอันทรงเกียรติอย่างยิ่งนะคะในการที่มานำเสนอให้ทุกท่านได้รับทราบนะคะถึงความรู้ความเข้าใจแล้วก็ ถึง เรื่องที่มีสาระมีประโยชน์นะคะในการนำเสนอในเรื่องนี้นะคะเป็นการนำเสนอเรื่องของการจัดการวิถีชีวิตและก็วัฒนธรรมชาวกุยของบ้านอลึโฮมสเตย์อำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์ซึ่งนะคะผู้เป็นเจ้าของผลงานทางวิชาการนี้ก็คือท่านอาจารย์ดรเกริกวุฒิกันเที่ยงนะคะซึ่งเป็นอาจารย์ดรหัวหน้าหลักสูตรการจัดการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีอุตสาหกรรมและก็การจัดการนครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็ดิฉันดรยโสธราศิริภาประภากรนะคะอาจารย์นะคะรองผู้อำนวยการสำนักงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุรินทร์แห่งที่สองวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะ แล้วก็ท่านที่สามก็คือ คุณสุริยาคลังฤทธิ์นะคะซึ่งเป็นนักวิชาการอิสระแล้วก็เป็น นักศึกษาในระดับปริญญาเอกนะคะวิจัยและก็ประชากรและสังคมที่มหาวิทยาลัยมหิดลด้วยนะคะฉะนั้น กรอบและก็ขอบเขตในการที่เราจำเป็นที่จะต้องทราบแล้วก็เข้าใจแล้วก็รู้จักเนี่ยนะคะก็คือ ขอบเขตการศึกษานะคะขอบเขตการศึกษาด้านการวิจัยแล้วก็บทบาททางวิชาการเนี่ยที่เสนอไว้ในแหล่งต่างๆเนี่ยนะคะขอบเขตในด้านเอกสารเนี่ยเราเราเราได้นำมาจาก เอกสารนะคะบทความทางวิชาการแล้วก็หนังสือนะคะที่เสนอในเรื่องของการจัดการแนวทางการส่งเสริมการพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแล้วก็วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นของกลุ่มชนชาวไทยกุยแล้วก็อัตลักษณ์ของกลุ่มชนของบ้านอาลึโฮมสเตย์ด้วยนั่นเองนะคะสองในพื้นที่เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะก็จะเป็นพื้นที่บ้านอาลึโฮมสเตย์เนาะนะคะแล้วก็ ขอบเขตด้านกลุ่มประชากรนะคะเราได้ใช้ กลุ่มประชากรนะคะที่มีความเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็คือทททสองท่านนะคะองค์การบริหารส่วนตำบลสำโรงทาบห้าท่านนะคะผู้นำชุมชน ผู้นำชุมชนนะคะแล้วก็พระสงฆ์สองท่านนะคะแล้วก็พระสงฆ์ห้ารูปนะคะผู้เข้าร่วมโฮมสเตย์นะคะห้า ห้า ห้าคนนะคะครูโรงเรียนกุยตะเคียนสามคนนะคะนักเรียนที่เป็นกลุ่มแสดงดนตรีกุยแล้วก็แสดงแกลมอแปด แปดคนนะคะประชาชนที่อยู่ในพื้นที่เกี่ยวข้องเช่นกลุ่มผู้ทอผ้านะคะบ้านไม้โบราณหนึ่งร้อยปีนะคะแล้วก็กลุ่มผู้ย้อมผ้าแล้วก็ผู้ที่แซวผ้าและผู้ที่ถ่ายทอดภูมิความรู้ในท้องถิ่นชุมชนนะคะรวมทั้งสิ้นนะคะสี่สิบสามรูปคนนะคะ ฉะนั้นนะคะเกณฑ์ในการคัดเลือกพื้นที่เนี่ยเราได้เห็นว่าเป็นพื้นที่ที่มีรูปแบบในการท่องเที่ยวโดยนำเอาอัตลักษณ์นะคะแล้วก็ความพิเศษของกลุ่มชนมาเพื่อการนำเสนอนะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีระดับการท่องเที่ยวแล้วก็เป็นที่รู้จักของชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะคะและเป็นพื้นที่ในการศึกษาในรูปแบบของการท่องเที่ยววิถีชาวกุยเนาะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีฐานการเรียนรู้ในจุดต่างๆนะคะเพื่อให้เกิดกิจกรรมแก่ผู้ที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ในวิถีชาวกุยแห่งนี้นะคะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ยังรักษาอัตลักษณ์นะคะไม่ว่าแต่เป็นภาษาความเชื่อวัฒนธรรมประเพณีฐานการเรียนรู้แบบวิถีชาวกุยและรูปแบบการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมในจังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็ห้าเป็นพื้นที่ที่มีการแสดงการทอผ้าไหมและก็กระบวนการย้อมผ้าด้วยมะเกลือธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะหกเป็นพื้นที่ที่ยังรักษาสืบสานอนุรักษ์สืบทอดพิธีกรรมแกลมอของกลุ่มชนชาวไทยกุยจนถึงปัจจุบันและมีความเข้มแข็งทางวัฒนธรรมในด้านความเชื่อเรื่องของการเสี่ยงทายด้วยคางไก่และก็พิธีกรรมแสนอายะจุ้ยนะคะเป็นอัตลักษณ์ของวิถีชาวกุยนั่นเองจึงเป็นที่มาจึงเป็นที่มาแล้วก็เป็นเกณฑ์นะคะในการคัดเลือกพื้นที่ในการศึกษาในครั้งนี้เนาะฉะนั้น บ้านอาลึโฮมสเตย์จากที่ทุกท่านได้มองเห็นเนี่ยนะคะจึงถือว่าเป็น เป็นหมู่บ้านนะคะที่มีการจัดการอย่างเข้มแข็งแล้วก็มีนวัตกรรมทางความเชื่อนวัตกรรมทางความคิดแล้วก็มีผลิตผลชุมชนนะคะแล้วก็มีวัฒนธรรมประเพณีที่รักษาสืบทอดมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันแล้วก็ถือว่าเป็นที่พักแล้วก็ถือว่ามีนวัตกรรมที่ได้จากธรรมชาติแล้วก็ที่ได้จากความเชื่ออย่างมากมายตลอดจนถึงมีฐานการเรียนรู้ด้วยนะคะฉะนั้นจึงเป็นเกณฑ์ในการที่จนกลายเป็นชุมชนอาลึโฮมสเตย์แล้วก็เป็นที่รู้จักของกลุ่มชนได้มากมายเลยนะคะฉะนั้นในการจัดการวิถีวัฒนธรรมของ ชาวกุยบ้านอาลึโฮมสเตย์เนี่ยมีการจัดการอย่างเป็นระบบนะคะแล้วก็ชุมชนได้ให้ความร่วมมือนะคะแล้วก็เป็นชุมชนเข้มแข็งนะคะแล้วก็มีการจัดการกระบวนการต่างๆมีการติดปงติดป้ายนะคะบอกทางบอกแหล่งบอกฐานการเรียนรู้แล้วก็บอกว่าบ้านใดเป็นโฮมสเตย์ที่เป็นที่พักของคนแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างอย่างเนี้ยเป็นต้นนะคะแล้วก็ ต่อไปนะคะ ระบบการบริหารงานของอาลึโฮมสเตย์เนี่ยนะคะก็มีการจัดการอย่างเป็นระบบแล้วก็มีส่วนร่วมด้วยแล้วก็มีมาตรฐานความพึงพอใจของนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเพราะว่าน่าจะเป็นสถานที่ในการใช้ศึกษาดูงานด้วยนะคะแล้วก็เป็นรูปแบบในการบริหารการจัดการสร้างศักยภาพของอาลึโฮมสเตย์นะคะฉะนั้นจึงมีกลุ่มชนต่างๆทั้งในและต่างประเทศเข้าไปศึกษาดูในพื้นที่แถบนี้มากมายนะคะที่สนใจมากก็คือการย้อมผ้าไหมด้วยผลมะเกลือนะคะซึ่งถือว่าเป็นฐานการเรียนรู้ที่กลุ่มชนจะเข้าไปจัดกิจกรรมเนี่ยอย่างมากเลยนะคะฉะนั้นแหล่งเรียนรู้ทางวิถีชีวิตและก็วัฒนธรรมชาวกุยเนี่ยนะคะเราได้เจอหรือเราได้นำมาเสนอในที่นี้ประมาณสิบฐานนะคะซึ่งฐานที่หนึ่งก็คือเป็นบ้านโบราณอายุร้อยปีนะคะการทอผ้าไหมครบวงจรการย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติมะเกลือนะคะการตัดแต่งเสื้อผ้าหรือการเซลผ้านะคะแล้วก็พิธีกรรม เป็นพิธีกรรมสื่อสารดวงวิญญาณของกลุ่มชนนะคะที่ยังใช้อยู่ในปัจจุบันแล้วก็นำมาแสดงให้ทุกท่านได้ชื่นชมนั่นเองนะคะแล้วก็ฐานที่หกฐานที่เจ็ดฐานที่แปดฐานที่เก้าฐานที่สิบเนี่ยนะคะก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักสานการใช้ชีวิตประจำวันนะคะแล้วก็มีแหล่งเรียนรู้การเซ่นไหว้ผีปู่ตานะคะแซนอายะนะคะศูนย์การเรียนรู้วัฒนธรรม ที่มีการร่ายรำเฉพาะของเขานะคะแล้วก็วิถีชีวิตวัฒนธรรมพื้นเมืองแล้วก็ในการรับประทานอาหารตอนเย็นนะคะซึ่งจัดไว้เป็นรูป mindset นะคะที่ดีแล้วก็ เป็นระบบด้วยนะคะปัจจัยที่เป็นเครื่องในการส่งเสริมจากการศึกษา วิจัยในครั้งนี้ที่เราได้เห็นก็คือว่า กลุ่มชนแถบนี้นะคะเขามีผ้าไหมนะคะเป็นเป็นตัวชูแล้วก็เป็นการย้อมด้วยสีธรรมชาติอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีผลิตผลทางความเชื่อแล้วก็ผลิตผลทางธรรมชาตินะคะก็คือต้นมะเกลือผลมะเกลือแล้วก็ผลิตผล ทางว่านก็คือว่านพระหอมแล้วก็ความเป็นอัตลักษณ์ก็คือผ้าสบายสีชมพูตลอดจนถึงมีภาษาแล้วก็มีการจัดรูปแบบที่เป็นแหล่งเรียนรู้เชิงวัฒนธรรมที่ชัดเจนแล้วก็เข้มแข็งนะคะ ต่อไปนะคะเมื่อเรามาวิเคราะห์การจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเนี่ยในฐานะในพื้นที่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเนี่ยจากการจากการศึกษาของเราเนี่ยเราได้พบว่านะคะในด้านของผ้าไหมเนี่ยนะคะทุกท่านจะเห็นได้ว่าในด้านของผ้าไหมของกลุ่มชนชาวไทยกุยเนี่ยนะคะจากการค้นพบเราเนี่ยควรมีการผลิตลวดลายอื่นๆนะคะให้ให้ support หรือให้ให้เป็นที่ต้องการของของนักท่องเที่ยวได้มากกว่าเดิมที่เป็นอยู่นะคะแล้วก็การจัดการผ้าไหมในรูปแบบชุดนะคะว่าสามารถเป็นชุดแซวได้ไหมสามารถเป็นชุด แสกได้ไหมสามารถเป็นชุดอื่นๆได้ไหมแล้วก็ทำ หาคนเก่งๆมาออกแบบนะคะเมื่อเมื่อมีต้นแบบแล้วนะคะกลุ่มคนได้เห็นรูปแบบแล้วก็สามารถที่จะนำผ้า ที่เรามีอยู่ทรัพยากรที่เรามีอยู่กับมือเนี่ยเขาก็จะสามารถนำไปออกชุดต่างๆได้นะคะ ต่อไปก็คือว่านเปราะหอมเนี่ยนะคะจากการที่เราประเมินดูเนี่ยนะคะว่านนี้นะคะได้ ยังไม่ได้รับการดูแลแล้วก็กำลังที่จะหมดไปหรือกำลังที่จะสูญหายไปในในพื้นถิ่นเนี่ยฉะนั้นควรมีการขยาย ว่านเปราะหอมควรมีการจัดการขยายว่านเปราะหอมควรมีการจัดการหาพื้นที่ที่เหมาะสมในการปลูกว่านเปราะหอมแล้วก็ว่านเปราะหอมเนี่ยมีจำนวนลดลงพอเวลานำนวัตกรรม ว่านเปราะหอมเนี่ยมาขายก็จะขายเส้นละร้อยกว่าบาทหรือร้อยห้าสิบบาทซึ่งถือว่าแพงเกินจริงเมื่อแพงเกินจริงแล้วก็ทำให้ผู้ที่จะซื้อเนี่ยจะรู้สึกว่าแพงเพราะเขาไม่รู้ว่าเป็นผลิตผลที่หาได้ยากฉะนั้นถ้ากลุ่มชนชาวไทยกุยเนี่ยนำว่านเหล่านี้มาปลูกเอาไว้มากๆแล้วก็สามารถเอามาขายได้เนี่ยสามารถเป็นตัวชูโรง สามารถนำมาขายในเทศกาล งานสงกรานต์งานขึ้นบ้านใหม่งานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องหอมนะคะที่มันอยู่ได้เป็นปีเนาะซึ่งเครื่องเหล่านี้อยู่ได้เป็นปีแล้วใส่แล้วก็คือหอมด้วยแล้วก็เป็น เป็นเทอราพีอย่างหนึ่งนะคะซึ่งถือว่าถ้าถ้าสามารถเอาไปปลูกให้ให้ให้มากขึ้นได้เนี่ยราคาก็จะลดลดลงแล้วก็คนก็สามารถที่จะหยิบจับว่านเหล่านี้เนี่ยนะฮะเอาไปครอบครองได้แล้วก็ถือว่าทุกคนสามารถหยิบจับได้แล้วก็ การค้านะคะก็จะมารุ่งเรืองขึ้นนะคะเพราะว่ามีว่านเหล่านี้มาทำแล้วก็อาจจะมีการ ตอบรับไปเป็นเครื่องหอมอย่างอื่นหรือพัฒนาไปเป็นเครื่องหอมอย่างอื่นได้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วทีนี้ต่อไปนะคะก็สิ่งที่เราได้ เห็นก็คือ ในด้านอาหารของชาวกุยเนี่ยนะคะควรมีการจัดการแสวงหาเมนูอาหารให้มากกว่าเดิมนะคะแล้วก็สร้างผลิตภัณฑ์ที่ได้จากใยไหมนะคะให้มากกว่าที่เป็นอยู่อย่างเช่นสามารถมาทำโลชั่นได้ไหมมาทำสบู่ที่ได้จากไหมได้ไหมนะคะหรือมะเกลือหรือ ว่านเปราะหอมเนี่ยสามารถเป็นส่วนผสมของสบู่หรือเป็นเครื่องหอมเป็นอะไรเทอราพีหรือนำมาเป็นอาหารได้หรือไม่หรืออะไรอย่างไรอย่างเงี้ยนะคะก็ควรที่จะมามีเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะคะแล้วก็ตัวสุดท้ายในต้นมะเกลือเนี่ยนะคะจากที่เราได้ลงพื้นที่เนี่ยเรากำลังเห็นว่าต้นมะเกลือเนี่ยกำลังจะหายเพราะว่ากลุ่ม ที่นี่บอกว่าต้องไปรับมาจากที่อื่นซึ่งถือว่าแพงมากเมื่อแพงมากผ้าไหมก็จะแพงไปด้วยเพราะว่าต้นทุนมันสูงฉะนั้นการปลูกต้นมะเกลือเนี่ยควรจะมีการจัดการปลูกต้นมะเกลือนะคะมีแผ องค์การบริหารส่วนตำบลหรือชุมชนหรือผู้ประกอบการหรือผู้นำชุมชนหรือเกษตรจังหวัดควรที่จะมาให้ความรู้แล้วก็หาพื้นที่ในการปลูกต้นมะเกลือ แซวเอาไว้นะคะกับพืชกับสวนของตัวเองกับอะไรของตัวเองเพื่อที่สามารถนำต้นมะเกลือตรงนี้ไปย้อมไหมเพราะแน่นอนแล้วว่าไหมน่ะก็ต้องมีการใช้อยู่ตลอดทั้งปีจากปีนี้ปีหน้าและปีต่อๆไปนะคะก็จะมีการใช้ไปเรื่อยๆอย่างไม่รู้จักหมดสิ้นฉะนั้นถ้าไม่มีการปลูกต้นมะเกลือมาเสริมทอดนะคะแน่นอนแล้วว่า เคมีจะต้องเข้ามาและแน่นอนแล้วก็คือว่าเราจะหาสิ่งที่มันเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากการย้อมผ้าไหมย้อมด้วยผลมะเกลือเนี่ยไม่ได้นะคะฉะนั้นอัตลักษณ์ตรงนี้ก็จะถูกทอนลงไปนั่นเองนะคะฉะนั้นเราจึงมีข้อเสนอแนะนะคะคือควรมีการจัดการในการทำเอกสารซึ่งประกอบด้วยภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่น ภาษา เขมรนะคะเพราะชนกลุ่มนี้ได้เข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็ ไม่มีไกด์ที่สามารถที่จะพูดภาษาต้นฉบับได้ฉะนั้นจึงขาดเอกสารนะคะหนังสือตำราที่บ่งบอกถึงความเป็นมาของพื้นที่วัฒนธรรมประเพณีความเชื่อพิธีกรรมฐานการเรียนรู้มรดกอาหารของกลุ่มชนชาวไทยกูยนะคะซึ่งให้เป็นภาษาอื่นๆและภาษาต่างๆนะคะฉะนั้น แนะนำการทำการศึกษาครั้งต่อไปเนี่ยนะคะยโสธราได้เห็นถึงความสำคัญของการควรมีการศึกษาถึงความจำกัดของทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดนะคะที่มีผลต่อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมชุมชนและการกำหนดมูลค่าที่มีอยู่นะคะสองควรศึกษาถึงแนวทางการพัฒนาผลิตผลผลิตภัณฑ์ที่ได้จากวัฒนธรรมท้องถิ่นเพื่อมาพัฒนาให้เป็นรูปแบบใหม่ที่เป็นการผสมผสานจากของเดิมนะคะให้เป็นลวดลายใหม่ให้เป็นเสริมตัวใหม่หรืออ่า หรือพัฒนาขึ้นจากตัวอื่นๆขึ้นไปนะคะฉะนั้นจากที่ทุกท่านได้เห็นนะคะจากในการนำเสนอเนี่ยทั้งหมดแล้วนะคะก็เป็นการนำเสนอนะคะใน รูปแบบของการจัดการนะคะรูปแบบของการจัดการทรัพยากรที่มีอยู่ในมือนะคะของเรานะคะว่า เวลามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวนะคะที่ของเราอย่างมากมายแล้วทีนี้เราใช้ทรัพยากร ทุกๆวันนะคะเราจะต้องใช้ว่านหอมเปราะมาทำว่านหอมนะคะแล้วก็ต้องทำเป็นประมาณหนึ่งร้อยเส้นแต่ทีนี้ว่านหอมไม่ได้ถูกการปลูกเอาไว้นะคะแล้วก็ผลก็แก่ไม่พอมันไม่เพียงพอต่อนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาอย่างเงี้ยฉะนั้นเมื่อต้องการออเดอร์มีมีออเดอร์สั่งมาสามร้อยเส้นนะคะแต่สามารถทำได้เพียงสิบเส้นฉะนั้นว่านหอมเปราะนี้ก็ถือว่าเป็นว่านที่มีมูลค่าขึ้นมาแล้วก็บางคนอาจจะไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นว่านเล็กๆเป็นสร้อยเล็กๆนะคะทำไมถึงมีมูลค่าที่แพงแพงเพราะว่ามันกำลังจะสูญหายไปฉะนั้นเกษตรจังหวัดเอ่ยนะคะควรที่จะลงไปให้ความรู้ว่าว่านชนิดนี้พืชชนิดนี้ควรปลูกกับดินอย่างไรแล้วก็จะต้องใช้ปริมาณเท่าไหร่แล้วก็วิธีการขยายพันธุ์นะคะเพื่อที่จะให้ชุมชนได้เกิดความรู้แล้วก็เห็นถึงความสำคัญเพราะว่าเขาจะต้องใช้นะคะวัตถุดิบเหล่านี้ มาเป็นตัวชูโรง ในการจัดการท่องเที่ยวนะคะในการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็ถือว่าเป็นโมเดลของเขานะคะในการที่เขาจะจัดทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ในมือของเขาอย่างจำกัดเนี่ยให้มันเพียงพอต่อการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมชุมชนของจังหวัดสุรินทร์ได้นั่นเองนะคะฉะนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการนำเสนอผลงานทางวิชาการครั้งนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะคะต่อท่านนะคะไม่มากก็น้อยนะคะกราบสวัสดีค่ะ